สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ คลิปนี้นะคะก็พาทุกคนเนี่ยมาส่องหุ้นปันผลที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สิบสามถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วก็ใกล้ที่จะหมดเทศกาลปันผลแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีหุ้นอะไรกันบ้างสำหรับตัวแรกนะคะก็คือ ที แคป ค่ะที่มาจากบริษัททุนธนชาติจำกัดมหาชน ซึ่งเขาก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะ และจะจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เงินปันผลที่จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ หรือว่า แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ไอจะพาทุกคนนะคะมาดูกราฟแล้วก็งบการเงินของเขาด้วยนะคะว่างบการเงินเป็นยังไงนะคะ ตัวกราฟน่าสนใจไหมนะคะสำหรับงบการเงินตัวนี้ค่ะ ในไตรมาสที่สองเนี่ยก็มีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเรามาดูทางฝั่งของกราฟเทคนิคกันบ้างเนาะสำหรับตัวนี้นะคะก็ปิดราคาไปวันที่ไอดูเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ให้มุมมองเป็นเชิงบวกแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวกรอบราคาค่ะแนวรับจะให้ไว้ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์และราคาแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า ค่ะ ซึ่งตัวนี้เองนะคะก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะอ่ะวอลลุ่มเนี่ยเริ่มชะลอตัวแล้วนะคะ ยังไงก็ไปดูกันอีกทีนึงเนาะเผื่อเพื่อนๆชอบนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่างบการเงินก็ถือว่าสวยอยู่ค่ะ ตัวต่อมานะคะ Home Pro ค่ะจากบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน ซึ่งเขาก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ แล้วก็จะจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ เงินปันผลต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็มีการจ่ายปันผลปีละ สอง ครั้งนะคะ จากที่ดูย้อนหลังมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจ่ายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าตัวงบการเงินของเขานะคะ ตัวนี้เราก็ต้องมาดูด้วยนะคะสำหรับในไตรมาสที่สอง ปีนี้ค่ะ จะเห็นว่างบการเงินดีขึ้นนะคะ บวกขึ้นมาได้ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูตัวกราฟกันด้วยนะคะ ว่ามีความน่าสนใจไหมสำหรับราคาปิดล่าสุดที่ไอ้ดูนะคะ จะอยู่ที่ สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะสำหรับทรงกราฟนะคะ ก็ให้มุมมองเป็นเชิงบวกค่ะ หุ้นตัวนี้นะคะ ในวันที่ไอ้ดูเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นวันที่ เจ็ดซึ่งนะคะตัวกราฟเองค่ะดูเหมือนว่าเขาเริ่มที่จะหมดแรงในการขึ้นต่อนะคะ อาจจะมีการพักฐานได้ แต่ว่าก็ยังให้เป็นเชิงบวกอยู่นะอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีของนะคะ เราจะให้แนวรับไว้ที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ และแนวต้านอยู่ที่ สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์สำหรับ Home Pro ตัวต่อมานะคะเป็นหุ้น ที บี เอส พี ค่ะสำหรับบริษัท ที บี เอส พี จำกัดมหาชนจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายปันผลในเดือนหน้าเลยค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม กับเงินปันผลต่อหุ้นนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ บาทค่ะ และสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ไปดูแนวโน้มแล้วก็ตัวงบการเงินกันค่ะ จากชาร์ตตัวนี้นะคะจะเห็นว่างบการเงินของเขาในไตรมาสล่าสุดเนี่ยลดลงค่ะ แต่สำหรับตัวกราฟเองนะคะ ก็มีมุมมองที่เป็นเชิงบวกค่ะสำหรับหุ้นตัวนี้ เมื่อวันที่ไอ้ดูนะคะ วันที่ เจ็ด กันยายนเนี่ย ตัวราคาของเขาค่ะ ปิดไปได้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ บาท และตัวนี้นะคะ ถ้าเราพิจารณาจากทรงกราฟแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าในวันที่ เจ็ด นะคะ ราคาก็ดูแล้วเนี่ย มันอยู่เหนือค่าเฉลี่ย แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อหรือว่าทรงตัวได้ในระดับนี้ค่ะ ก่อนที่เขาจะมีการจ่ายปันผล สำหรับแนวรับนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ไว้ที่ไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะคะ ถ้าลงมาลึกกว่านี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะพักตัวนานแล้วก็ลงแล้วลงเลยนะคะ ส่วนตัวราคาเป้าหมายนะคะ อืม ตัวนี้เนี่ย ไม่มีค่ะ เพราะว่ามันทำไฮไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันตัวถัดไปเนาะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ก็เป็นหุ้นชโยค่ะ จากบริษัทชโยกรุ๊ปจำกัดมหาชน หุ้นตัวนี้นะคะ จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ และก็ เขาจะมีการจ่ายปันผลเป็นหุ้นนะคะ โดยคิดเป็นอัตรา สามสิบ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นปันผลค่ะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ถ้าเรามาดูทางฝั่งของตัวงบการเงินของเขานะคะ ก็จะเห็นว่างบการเงินเนี่ยลดลง แล้วก็ตัวนี้นะคะ กราฟของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ดูทรงแล้วเนี่ยค่อยๆอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะที่บอกว่ายังไม่มีของนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการเข้าไปซื้อค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณไปซื้อในช่วงที่เขากำลังลงเนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงต่ออาจจะเป็นการแบบยื่นมือเข้าไปรับมีดได้ คำนี้ชอบพูดมากนะคะ สำหรับราคาล่าสุดที่ปิดไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ถ้าให้ตีแนวรับนะคะ จะให้แนวรับไว้ที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบ ไม่หลุดนี้นะคะ แล้วก็แนวต้านค่ะ หรือว่าตัวกรอบราคานะคะ ก็จะให้ไว้ที่ สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ และนี่ก็เป็นหุ้นปันผลนะคะ ที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สิบสาม ถึง สามสิบ กันยายนค่ะ ก็ใกล้จะหมดเทศกาลจ่ายปันผลแล้วนะคะเพื่อนๆ หากใครที่อยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ วันนี้เนี่ยก็ขอฝากด้วยช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่จากทาง Money Hero แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ หรือใครอยากจะสนับสนุนนะคะ ก็สามารถที่จะ อ่านบัญชีโดเนทด้านล่างคลิปนี้ได้เลย หรือคลิกเข้าไปที่คำว่าสมัครก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทุกท่านเลยนะคะที่สมัครไปก็จะได้รับหุ้นการบ้านทุกสัปดาห์ พร้อมกับคลิปที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองนั่นก็คือ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ในตลาดหุ้นค่ะ แล้วก็ลงทุนโดยใช้สติด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ ด้วยความห่วงใยจากไอแลนด์ แล้วก็ทีมงานของ Money Hero สวัสดีค่ะ